เล่าสู่กันฟังโดย Kong Bongตื้นครับท่าน ก่อนอื่นอย่าลืมกดติดตามและก็ช่วยแชร์ต่อๆด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป ผีข้าวปุ้น เรื่องเล่าผีเมืองลาวครับท่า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  ตะก้องเคยเล่าเรื่องผีให้ท่านฟังมามากต่อมากแล้วไม่ว่าจะเป็นผีอะไรต่อมีอะไร ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่องราวเรื่องเล่าของผีในเมืองไทยกันวันนี้ก็ใครอยากจะขอนำเอาเรื่องผีผีของเมืองลาวหรือปัจจุบันเรียกว่าสปป.ลาวมาเล่ากันบ้างล่ะครับ เรื่องแรกที่ผมจะเล่าสู่กันฟังเนี่ยเป็นเรื่องเขียนเรื่องแต่งซึ่งจะมาจากเรื่องจริงหรือไม่จริงนั้นไม่ทราบได้แล้วครับ แต่เป็นการเขียนเป็นการบันทึกจากปลายปากกาของนักเขียนชาวลาวที่อพยพไปอยู่ประเทศอเมริกันโน่นแหละครับอเมริกา ซึ่งผู้แก่ผู้เฒ่าแห่งเมืองลาวท่านก็เล่าต่อๆกันมาอีกเรื่อยๆแล้วครับ สมัยก่อนโน้นนานมาแล้วครับมีชายหนุ่มคนหนึ่งเขามีอาชีพเป็นเซลแมนขายข้าวปุ้น บ้านเราก็เรียกว่าพ่อค้าข้าวปุ้นนั่นแหละครับข้าวปุ้นก็คือขนมจีน <laughs> ชายหนุ่มคนนี้เขาหาบตะกร้าตะร้อนขายข้าวปุ้นไปตามหมู่บ้านตามคุ้มนั้นที่คุ้มนี้ที่ทุกวันขายให้มันหมดว่างั้น ไกลๆไปหมด เขาขายอยู่อย่างเงี้ยเป็นประจำเป็นเวลาแรมเดือนแรมปีแล้วล่ะครับ ขายดีบ้างขายไม่ดีบ้าง เป็นอยู่อย่างเงี้ย มีอยู่วันหนึ่งครับวันนั้นดูเหมือนว่ามันจะเป็นวันศีลเล็ก แรมแปดค่ำราวๆนี้ วันนั้นอีท่าไหนไม่รู้ทำให้เขาขายข้าวปุ้นไม่ค่อยดีครับข้าวปุ้นเหลือเยอะเลย และเวลามันก็ บ่ายๆคล้อยๆจะมืดค่ำแล้ว แต่ชายขายข้าวปุ้นก็ไม่ย่อท้อครับเขาตัดสินใจว่า ยังไงก็ยังไงแล้ว ไม่ยังไม่กลับบ้านนะเขาก็จะขอลองข้ามไปขายอีกหมู่บ้านหนึ่งดู อืมซึ่งก็ไม่ไกลเท่าไหร่นัก อาจจะพอขายดีขายหมดได้ ซึ่งหมู่บ้านที่ชายหนุ่มจะไปนั้นต้องเดินผ่านป่าละเมาะผ่านทุ่งหญ้ารกๆผ่านป่ารกๆไปก่อนจะถึงหมู่บ้านเป้าหมายนะครับ ขณะที่ชายหนุ่มกำลังหาบข้าวปุ้นทำการเดินทางจะไปยังหมู่บ้านลิบๆมันก็ต้องผ่านต้นไทรใหญ่ซึ่งมันอยู่ใกล้ๆกับโพนดินเล็กๆข้างทาง ทันใดนั้นชายหนุ่มเขาเหลือบไปเห็นว่าที่ใต้ต้นไทรนั้นมีหญิงสาวนุ่งผ้าสิ้นผมยาวสยายปิดใบหน้า นั่งก้มหน้าอยู่บนขอนไม้ร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่ ชายหนุ่มก็จึงเดินแวะเข้าไปหาแล้วก็สอบถามความเป็นมาแล้วครับเป็นอีหยังไปอีหล่าหืม เงียบครับ ไม่มีคำตอบหญิงสาวยังคงก้มหน้าร้องห่มร้องไห้สะอึกสะอื้นอยู่เสมือนว่าเธอไม่ได้ยินเสียงของชายหนุ่มล่ะ ระวังสิเป็นหวัดเอาเด้ นี่มันก็มืดค่ำแล้วอย่าไห้อย่าไห้อีหล่าไปไปเมื่อบ้านเมื่อบ้านค่ำแล้วมืดแล้ว เงียบอยู่เหมือนเดิมครับไม่มีคำตอบ ชายหนุ่มขายข้าวปุ้นก็จึงหยุดยืนแล้วก็วางหาบข้าวปุ้นลง แล้วก็ก้มลงนั่งยองๆพูดกับหญิงสาวอีกครั้ง อย่าไห้ถอยอีหลาเศร้าๆนี่มันมืดค่ำแล้วเด้อแถวนี้มันกะเปรี้ยวออก เป็นตาย่าน สิมีผีหลอกบ่ก็บ่ฮู้เนาะ รอบนี้หญิงสาวหยุดร้องไห้ครับ ทุกอย่างรอบกายบริเวณนั้นอยู่ๆมันก็เงียบสงบนิ่งไปหมดครับ ใบไม้สักใบก็ไม่ไหวติ่ง ชายหนุ่มเห็นว่าหญิงสาวหยุดร้องไห้แล้วก็จึงถามเธอต่อไปว่า มาฮ้องไห้อยู่นี่เป็นหยังอีหล่าผู้ใดเฮ็ดอีหยังให้เจ้าหืม บอกอ้ายบอกอ้าย หญิงสาวเงยหน้าเสยผมที่ปัดหน้าออก จึงทำให้เห็นใบหน้าอันเน่าเฟะของเธอแล้วก็ตอบชายหนุ่มขายข้าวปุ้นไปว่า
กะมึงนั่นแหล้ว บักแห้งเซินมึง
เท่านั้นแหละครับชายหนุ่มรู้ทันทีว่านี่ไม่ใช่คนละผีผีผีแน่ๆเขาทิ้งหาบข้าวปุ้นทันทีครับวิ่งแนบเพ่นหนีออกจากต้นไทรต้นนั้นทันทีโดยไม่ห่วงของครับไม่เอาไม่ยอมเอาหุงเอาหาบข้าวปุ้นไปเลยละครับโกยแนบแลบไปเลยครับ ข่าวว่าต่อมานั้นชายหนุ่มเซนแมนขายข้าวปุ้นคนนั้นเขาก็เลิกขายข้าวปุ้นไปเลยครับหันไปทำอย่างอื่นแทนแล้วก็ไม่ยอมเดินผ่านที่แห่งนั้นอีกเลยครับยังไงก็ไม่ผ่านกลางวันก็ไม่ผ่านกลางคืนก็ไม่ผ่านเขากลัวคงตกใจสุดขีดนะ แถมต่อๆมาอีกก็ยังมีข่าวลือกันว่า ทุกวันศีลทุกวันพระ มักจะมีคนเนี่ยเห็นว่ามีผู้หญิงผมยาวนุ่งผ้าสิ้นยืนขายข้าวปุ้นหาบที่ชายเซนแมวทิ้งเอาไว้อยู่ที่บริเวณใต้ต้นไทรต้นนั้น ขายอยู่นั่นเป็นประจำทุกวันศีลครับจนชาวบ้านนี่ไม่กล้าเดินผ่านเลยละครับในคืนวันพระวันศีลเพราะพวกเขากลัวผีสาวขายข้าวปุ้นนั่นเอง ถึงแม้ว่าเขาอยากจะกินข้าวปุ้นอยากจะอุดหนุนแต่ก็ไม่มีใครกล้าเสี่ยงไปสั่งไปกินข้าวปุ้นของหญิงสาวที่ใต้ต้นไทรละครับท่าน ครับอีกเรื่องก็คือผีกุ๊กกู อ่า หรือที่เราเคยได้ยินกันบ่อยๆว่ากุ๊กกุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกูนั่นแหละครับที่ชาวบ้านมักจะพูดขู่พูดหลอกเด็กๆที่ซุกซน ให้นอนให้เงียบนะครับ มีคนเคยเล่าว่าผีกุ๊กกูนั้นจะมีรูปร่างเล็กๆเป็นเด็กคล้ายๆลิง เวลาปรากฏตัวหลอกคนมันมักจะร้องเบาๆว่ากุ๊กกุ๊กกู กุ๊กกูกุ๊กกุ๊กกู แต่บางตำนานเขาก็บอกว่าผีกุ๊กกูนั้นเป็นผู้หญิงพอพวกผีกุ๊กกูนี่มันสังหารสิ่งมีชีวิตไปแล้วมันก็จะกลายร่างของตัวมันเองให้เป็นสิ่งมีชีวิตสิ่งนั้นๆไปเลยล่ะครับ มีเรื่องเล่าของผีกุ๊กกูอยู่สามเรื่องสั้นๆครับตากล้องจะเล่าให้ฟัง เรื่องแรกเนี่ย ผีกุ๊กกูจะเป็นผีตัวเมียครับ มีอยู่คืนหนึ่งผีกุ๊กกูเนี่ยพยายามจะสังหารชาวเรือคนหนึ่งที่ออกเรือตอนค่ำคืน แต่มันทำพลาดครับ ชาวเรือผู้นั้นหลุดรอดไปได้เขาจึงได้วิ่งหนีหัวซุกหัวซุน วิ่งเข้าไปหลบอยู่ในวัดร้างแห่งหนึ่งเพราะเขาเชื่อว่าผีเข้าวัดไม่ได้ แต่ในที่สุดรุ่งเช้าวันต่อมาครับชาวบ้านก็ได้พบร่างไร้วิญญาณของชาวเรือคนนั้น สุดท้ายเขาก็ไปไม่รอดล่ะครับ เรื่องที่สองครับผีกุ๊กกูมันได้สังหารผู้หญิงท้องแก่คนหนึ่งผีกุ๊กกูก็จะอาศัยเอาดวงวิญญาณของเด็กน้อยที่ตายทั้งกลมเนี่ยเพื่อหลอกชาวบ้าน โดยมันจะบังคับวิญญาณเด็กน้อยให้อยู่ในป่า ไม่ให้ไปไหนละเพื่อหลอกให้คนที่ผ่านไปผ่านมาเห็นแล้วก็ช่วยเหลือครั้นพอชาวบ้านจะเข้าช่วยเหลือเด็กมันก็จะออกจากที่ซ่อนตัวเพื่อจู่โจมชาวบ้านทันทีละครับ ส่วนเรื่องที่สามเรื่องนี้เล่าว่า มีผีกุ๊กกูอยู่ตัวหนึ่งตนหนึ่ง มันกำลังไล่ล่าจะฆ่าชายแก่ ชายแก่ก็วิ่งหนีสุดชีวิตครับจากนั้น เมื่อคิดว่าไหนๆก็ไหนๆแล้วชายแก่ก็จึงได้หยุดหันหลังกลับไปมองหาแล้วก็ต่อยหมัดมั่วออกไปในกลางอากาศทั้งที่ไม่เห็นตัวตน ทำให้เจ้าผีกุ๊กกูล่าถอยหายไปครับ จนในที่สุดชายแก่ก็กลับถึงบ้านอย่างปลอดภัย แต่ก็หารู้ไหมครับว่าหลังจากนั้นคืนนั้นผีกุ๊กกูมันก็ได้กลับติดตามมายัง บ้านของชายแก่ล่าชีวิตของชายแก่ถึงในบ้าน เช้ามาเขาก็สิ้นชีวิตในสภาพที่เนื้อหนังมังสาของเขาถลอกปอกเปิกไปหมดทั้งร่างครับ ไม่เว้นแม้กระทั่ง จิกกระปูของแกครับ สันนิษฐานว่าเหยื่อทุกรายของมันน่ะจะเป็นไปต่างๆตามแต่พวกมันจะกำหนดนะครับ เออบางตำราเขาก็จะเรียกว่าผีกงกุย ผีกองกอย แล้วก็ผีกุ๊กกู ซึ่งจะเป็นผีเดียวกันหรือไม่ตากล้องยืนยันไม่ได้แล้วครับ แต่คลับคล้ายคลับคลาว่าเคยพูดเกี่ยวกับเรื่องของผีกองกอย เจอกับหลวงปู่ตื้อกับหลวงปู่แหวนอยู่ครั้งหนึ่ง มันจะเป็นผีพวกเดียวกันหรือเปล่าไม่รู้ได้นะขอรับท่านผู้ฟังท่านผู้ชม สวัสดีดี อย่าลืมกดไลค์กดติดตามด้วยนะขอรับเนี่ยกดตรงเนี้ยนิ้วมือผมชี้ยิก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 อยู่เนี่ยขอบคุณครับ